ตอนนี้จะเปิดซีรีส์วาย
ว้าวน่าสนใจฮะ
ใช่กำลังเปิดกล้องแล้วลงทุนไปเยอะมากเลยอะค่ะ เป็นหลายสิบล้านเลยเดี๋ยวก็คือไม่อยากให้ตัวตนหายไปจากวงการบันเทิง
ครับ
น้องๆอะค่ะ เราเอามาฝึกหัดอยู่ 7 ปีอะค่ะ บางคนลูกนั่งเรียนอยู่ดีๆ พ่อนั่งเฝ้าแล้วพ่อก็ล้มตายไปเลยอะ
อ๋อ
เหมือนน้ององศาอย่างเนี้ยค่ะ
อ่าครับ
โอ้โอ้
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าพ่อเขายังไม่ได้เห็นผลงานเขาเลยอะแล้วเราจะปล่อยมือได้ยังไง เราก็ขายของ
ครับ
หาเงิน เก็บเงิน
อืม
ทำเอแฟร์ทำทุกอย่างเพื่อจะเอามาลงทุนทำซีรีส์
on เมื่อไหร่พี่กำหนดฉายคร่าวๆ
คือน่าจะฉายตุลาคมนี้ on air แน่นอน
ตุลาคมนะคร่าวๆตามข่าวไว้
รอดูเนาะ
ค่ะ ชื่อเรื่องคือตั้งชื่อว่ารักสาบสูญคือมันเป็นเรื่องแบบนี้เลย เหตุการณ์บ้านพี่เอกแล้ว คืออยากช่วยเหลือชาวบ้านที่นคร
อืม
เมื่อก่อนนครศรีธรรมราชก็มีอาณาจักรหนึ่งชื่อตาพรลิง เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พี่เอว่าพี่เอน่าจะวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นแหละ
อืม
แล้วก็พี่เอมาเกิด พี่เอก็เลยพล็อตเรื่องขึ้นมาเอง ว่าเราต้องตามหาอาณาจักรนี้ให้เจอ ซึ่งเป็นอาณาจักรที่อยู่เทือกเขาที่พี่เอเกิด อาณาจักรนี้คืออยู่เทือกเขาหลวง
อืม
ก็คือน้ำตกพรหมโลก น้ำตกพรหมคีรี น้ำตกในเขียวทุกน้ำตกเนี่ย
ครับ
แล้วเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้น คือมันเป็นเรื่องจริงที่ฝรั่งนะ อังกฤษอะตามหาอาณาจักรตาพรลิง ซึ่งมันมีมา 2,000 ปีแล้วอะพี่เอก็เลยพล็อตเรื่องนี้ขึ้นมา ให้ทุกคนอะได้รู้จักสถานที่ แล้วเวลาเรื่องนี้เกิดคนจีนหรือคนต่างประเทศเห็น เขาจะได้มาช่วยชาวบ้าน จะได้มาเที่ยว ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะได้มีรายได้
อืม
เนี่ยมันก็ยิงนกทีเดียวได้หลายตัวเลย เด็กเราก็ได้เล่นละครด้วย เราก็ได้ช่วยชาวบ้านแถวนั้นด้วย วันหนึ่งเราตายไปเขาจะได้จำได้ว่าเราทำให้เขา